สวัสดีครับโอ้ผมบ้องแล้วก็คุกกี้รัน OvenBreak นะครับ วันนี้อยู่กับเซตทำแต้มเป็นน้องฉลามเชอร์เบตผัดด้วย lobster นะครับผมรอบนี้เราใช้เป็นสมบัติสายทำแต้ม อันนี้จะเหมือนกับเซตที่เราเคยลองก่อนหน้านี้ก็คือเป็นฉลามเชอร์เบตผัดด้วยบูพายแล้วก็เป็นสมบัติเซตทำแต้มล้วน ทีนี้เนี่ยมันมีสมบัติเซตทำมันมีสมบัติทำแต้มอันใหม่เนี่ยขึ้นมา แล้วก็มี lobster เนี่ยน่าลองผัดสองก็เลยจับมันมารีเมคซะหน่อยนะครับเราใช้เป็นสมบัติเปลือกหอยหอยไข่มุกนะครับดาบอัศวินแล้วก็ไดโนน้อยนะครับผมเพราะว่าตามจริงเนี่ยอาจใช้พวกหนังสติ๊กหรือน้ำผลไม้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่พอดีว่าผมใช้ไดโนน้อยเพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่าไม่ต้องนั่งสไลด์หรือกระโดดอะไรอย่างงี้จะได้ไม่ต้องมาพะวงนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าเป็นบูไฮผมจำว่ามันได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบล้านมั้งอืมสามร้อยเก้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับมาดูกันว่าพอเปลี่ยนสมบัติแล้วเนี่ยกับเปลี่ยนพันสองเนี่ยมันจะดีไปสี่ร้อยหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตรงนี้ว่ากันตรงนะครับพอเป็น lobster แล้วก็ค่อนข้างเสียวในระดับหนึ่งว่าเอ้ยมันจะถึงเจ้าตัวดาด สุดท้ายหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าพอได้อยู่นะเพราะว่า lobster มันก็ชุบชีวิตเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าระยะมันเลยอาจจะไม่ได้ไกลเท่าบูไฮเพราะว่าบูไฮมันสามารถลาก skill ไปได้ใช่ไหมเวลามันใช้ skill ชุดใหญ่อะไรเงี้ยก่อนเลือดหมดนะครับตัวตรงนี้ก็ลากได้นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ไกลขนาดอาเจบูไฮนะครับก็ลองดูแล้วกันเป็นประสบการณ์นะครับ นี่ก็จะเป็นเซตที่หนืดมากนะครับ มันจะรู้สึกไม่คุ้นชินนะเพราะเดี๋ยวนี้เราแบบว่าเล่นเจ้าตัวเครื่องยนต์เทอร์โบตลอดเลยนะครับ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งที่โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่รู้นะมีเซตอะไรหยิบเครื่องยนต์เทอร์โบมาเล่นก่อนตลอดเพราะว่ามันง่ายดี มันทั้งวิ่งเร็วแล้วก็มีเกราะไงมันค่อนข้าง safe มากๆ ฟึบไปครับร้อยล้าน แต้มก็กลางๆนะยังไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับเรียกเรียกว่าเป็นเกมมาตรฐานดีกว่าแต่อย่าลืมว่ามันเป็นสมบัติสายทำแต้มสามชิ้นนะครับ ไอ้เจ้าน้องโอน้องฉลามเนี่ยมันยิ่งยิ่งเขาเรียกว่านะยิ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยเออมันจะยิ่ง boost ไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งต้นเกมเอง นี่ นะครับลูกไฟเนี่ยพอใช้สมบัติแข่งไดโนเสาร์เนี่ยเราไม่ต้องนั่งเก็บนะครับ คือสมมติถ้าใช้เป็นหนังสติ๊กแต้มอาจจะดีกว่านิดนึงนะดีกว่านิดนึงมาแล้วแต่จังหวะนะบางเซตก็เท่ากันบางเซตก็อันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่า อ่า พุ่งไป ชึบชึบ ตอนนี้โหจะร้อยเก้าสิบล้านแล้วนะครับเฮ้ยแต้มมันก็เริ่มมาแล้วนะเนี่ยพอเป็นสมบัติทำแต้มล้วนเนี่ย น้องฉลามเราไม่มีเลือดก๊อกสองเหมือนอาเจเหมือน lobster นะ <laughs> ก๊อกเดียวหมดนะครับเป็นผัดสอง ที่แปลกนะครับเออแต่ดันแต้มดีแต่เรามาเล่นพันหนึ่งนะครับวันนี้ <laughs> หาจุดสไลด์ยาวๆไม่ได้เลยตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โหจะได้ไหมเนี่ย เพราะมันไม่ใช่เครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันหาจุดยากนะครับ ผมว่าได้อยู่นะ โอเค ได้แล้ว โอ้ ดีนะ ปล่อยก่อนตายได้พอดี นี่ก็จะเป็น lobster นะครับ โผล่มาเนี่ยก็ยังไม่ใช้ skill นะ ต้องรอหลอดเต็ม ก็จะเป็นข้อเสียหนึ่งที่แบบ โอ้โห ถ้าใครได้ดูคลิปรีวิวเราก็บอกเลยเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับ ก็คือโผล่มาแล้วยังไม่ได้ใช้ skill นี่เอง ชึบ ชึบ ฟึบ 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 ต้องใช้สมาธินิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยชินกับแบบไม่มีเครื่องยนต์เท่าไหร่ <laughs> พุ่งได้ พุ่งสอง พุ่งสาม แล้วก็ พุ่งสี่ โอเค โอ้ย เรื่องมัน เอ้ย ทำไมเรื่องมันหมดเร็วจัง ชิบหายแล้ว ไม่ถึงแน่เลยว่ะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้นะเนี่ย ผมว่าเลือดก๊อกสองก็ไม่น่าจะพออะไรมากนะครับ เออ มันขาดอีกเยอะเลยนะ ไป ฟึบ อื้อหือ เปลือกหอยอันนี้เราลงไปเก็บไม่ได้นะ โอ้ เลือดหมดก๊อกแรกแล้ว โอ้โห ก๊อกสองเลือดอย่างน้อยนะครับ ไปพุ่งก่อน เอาวะ เท่าไหร่เท่ากันนะครับ เท่าไหร่เท่ากัน ไป รอบสุดท้าย ฟึบ ฟึบ โอ้ย จะถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ เอ้ย อีกนิดเดียวนะ สงสัยเซตนี้ต้องเป็นเครื่องยนต์นะ โห ก่อยเลย <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงนะครับ เออ แต่ผมว่าถ้าถึงก็ไม่น่า work เท่าไหร่มั้ง แต้มมันดูน้อยมากเลย สามร้อยหกสิบสี่ สมมติว่าได้ใช้ skill ปิดท้ายอีกทีหนึ่ง lobster ก็สาม อย่างมากก็ สามเก้า อย่างมากก็ดีพอๆกับเซตเดิมแหละ ไม่ได้โกงแบบขนาด สี่ร้อย หรอกผมว่านะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เซตนี้ก็ fail ไปตามสภาพ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ